พระพาหิยะเถระ เอตทัคคะในทางขิปปาภิญญา พระพาหิยะ เกิดในวรรณแพศย์ ตระกูลกฎุมพี แคว้นพาหิยะ เมื่อเจริญวัยขึ้น ได้ประกอบอาชีพค้าขาย ตามบรรพบุรุษ เนื่องจากมีถิ่นฐานอยู่แถบชายฝั่งทะเล จึงอาศัยเรือเดินทะเล อันตั้งอยู่ในแคว้นกัมโพชะ อินเดียตอนเหนือ ท่าจอดเรือรับส่งขนถ่ายสินค้า ที่ท่าเรือสุปาลกะ ในอลันตชนบท การเดินเรือค้าขาย เป็นไปตามปกติตลอดมา แต่วันหนึ่ง ขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่ในทะเล ใกล้จะถึงท่าสุปาลกะนั้น ได้มีลมพายุ เกิดคลื่นใหญ่ซัดเรืออับปางลง ลูกเรือตายทั้งหมด เหลือพาหิยะคนเดียวเท่านั้น ที่อาศัยเกาะแผ่นกระดาน สามารถพยุงกายมิให้จมน้ำตาย เป็นเหยื่อปลาในทะเล พยายามกระเสือกกระสน ประคองกายเข้ามาถึงฝั่ง ที่ท่าเรือสุปาลกะ แต่พาหิยะ ก็มาถึงท่าเพียงตัวเท่านั้น เสื้อผ้าที่สวมใส่ หลุดลุ่ยหายไปในทะเล เหลือแต่ร่างกายที่เปลือยเปล่า ณบริเวณท่าเรือสุปาลกะนั้น มีพ่อค้าประชาชนหนาแน่น เพราะเป็นศูนย์กลางการขนถ่ายสินค้า และการค้าขาย พาหิยะ นอนหมดแรงอยู่ที่ชายฝั่ง ทั้งหิว ทั้งเพลีย นอนคิดหาหนทาง เพื่อจะเอาชีวิตรอดต่อไป แต่รู้สึกเขินอาย ที่ร่างกายนั้นเปลือยเปล่า ไม่มีสิ่งใดปิดบังร่างกายเลย จึงใช้เปลือกไม้บ้าง ใบไม้บ้าง เท่าที่จะหามาได้ มาทำเป็นเครื่องปิดบัง แทนเครื่องนุ่งห่ม และได้เข้าไปอาศัยร่มเงา ที่ศาลเทพารักษ์แห่งหนึ่งใกล้ๆ บริเวณท่าเรือสุปาลกะนั้น พอความเหนื่อยเพลียบรรเทาลงแล้ว จึงถือแผ่นกระเบื้อง เที่ยวขออาหารจากชาวบ้าน ในยุคสมัยนั้น คำว่าพระอรหันต์ เป็นคำที่ประชาชนกล่าวขานกันทั่วไปว่า มีอยู่ที่นู่นบ้าง มีอยู่ที่นี่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีผู้ใด ได้เคยพบพระอรหันต์จริงๆเลย พอได้เห็นพาหิยะ นุ่งผ้าเปลือกไม้ มีร่างกายผายผอม ถือแผ่นกระเบื้องเดินมา ในลักษณะอย่างนั้น ประชาชนต่างก็พากันเข้าใจว่า นี่แหละ คือพระอรหันต์ ดังนั้น จึงพากันให้อาหารบริโภค อย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะต่างก็พากันเข้าใจว่า คือพระอรหันต์ พร้อมทั้งเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่ม ทำให้พาหิยะ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้น แต่พาหิยะ ปฏิเสธไม่ยอมรับเสื้อผ้ามาสวมใส่ เพราะเกิดคิดว่า ถ้าเราสวมใส่เสื้อผ้าแล้ว จะทำให้ลาภสักการะเสื่อมลง อีกทั้งก็เริ่มเข้าใจผิด คิดว่าตนเป็นพระอรหันต์จริงๆ จึงดำรงชีวิต และปฏิบัติไปตามนั้น ใบไม้ และเปลือกไม้ที่แห้ง ก็เปลี่ยนใหม่ ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงได้นามต่อท้ายชื่อของท่านว่า ทาลุจิริยะ และชื่อเดิมของท่านเต็มๆว่า พาหิยะทาลุจิริยะ ซึ่งแปลว่า พาหิยะ ผู้มีเปลือกไม้เป็นเครื่องนุ่งห่ม และท่านได้ดำเนินชีวิต โดยทำนองนี้ เลื่อยมาเป็นเวลานาน วันหนึ่ง ได้มีพระพรหม ผู้เคยเป็นสหายเก่า ที่เคยร่วมปฏิบัติธรรมกันมา ตั้งแต่ในอดีตชาติ กับพาหิยะ และได้บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีผล เมื่อตายแล้ว ได้ไปเกิดในพรหมชั้นสุทาวาส ได้ติดตามดูพฤติกรรมของพาหิยะมาโดยตลอด เห็นว่า สหายกำลังปฏิบัติผิดทาง ดำเนินชีวิตด้วยการลวงโลก ซึ่งจะทำให้เขาไปเกิดในทุกขติอบายภูมิ จึงลงมาเตือน ให้สติว่า พาหิยะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ บัดนี้ พระอรหันต์ที่แท้จริง เกิดขึ้นแล้วในโลก ขณะนี้ พระองค์ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี แคว้นโกศล พาหิยะ ได้ฟังคำเตือนของพระพรหม ผู้เป็นสหายเก่าแล้ว เกิดความสลดใจ ในการกระทำของตนเอง รู้สึกสำนึกผิด เลิกละการกระทำนั้น และเกิดความปิติยินดี ที่ทราบว่า พระพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลก จึงรีบออกเดินทาง จากท่าเรือสุปาลกะ มุ่งสู่เมืองสาวัตถี ซึ่งมีระยะทางถึง120 โยชน์ ท่านเดินทางทั้งวันทั้งคืน อย่างรีบร้อน เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ให้เร็วที่สุด เพราะไม่รู้แน่ว่า ความตายจะมาถึงเมื่อใด ท่านเดินทางมาถึงเมืองสาวัตถี ในเวลารุ่งเช้า แล้วรีบตรงไปยังพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อได้ทราบว่า ขณะนี้ พระบรมศาสดา เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมือง จึงรีบติดตามไปในเมือง และได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ ด้วยความปิติยินดีอย่างที่สุด ได้เข้าไปกราบแทบพระบาทแล้ว กราบทูลขอให้ทรงแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ ตรัสห้ามว่า พาหิยะ เวลานี้ไม่ใช่เวลาแสดงธรรม พาหิยะ ได้พยายามกราบทูลอ้อนวอนถึง3 ครั้ง พระบรมศาสดา จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง โดยตรัสสอนให้สำรวมอินทรีย์ คือเมื่อเห็นรูป ก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินเสียง ก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่น ก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ลิ้มรส ก็สักแต่ว่าลิ้มรส และสัมผัส ก็สักแต่ว่าสัมผัสเท่านั้น อย่ายินดียินร้าย ในสิ่งเหล่านั้น และหมั่นสำเนียกศึกษา ในไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา อยู่เป็นนิจ พาหิยะ ส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ในทันที ท่านได้กราบทูลขออุปสมบท แต่พระพุทธองค์ ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ในอดีตชาติ ท่านพาหิยะ ไม่เคยทำบุญสงเคราะห์พระภิกษุสามเณร ด้วยบาตรและจีวรเลย เมื่อบวชแล้ว บาตรและจีวรที่เกิดด้วยบุญญาฤทธิ์ ก็จะไม่มี จึงรับสั่งให้ท่าน ไปหาบาตรและจีวรมาให้ครบก่อน และในขณะที่ท่านกำลังแสวงหา บาตรและจีวรอยู่นั้น ได้ถูกอมนุษย์ ผู้เคยเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เข้าสิงร่างแม่โคลูกอ่อน วิ่งเข้าขิดท่านตาย จึงถือว่าท่านนิพพานตั้งแต่ยังไม่ได้บวช พระพุทธองค์ เสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้ว ทอดพระเนตรเห็นร่างของท่าน นอนอยู่ริมข้างทาง จึงรับสั่งให้ภิกษุ ที่ติดตามเสด็จมา จัดการฌาปนกิจให้ท่าน และทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางขิปปาภิญญา คือผู้ตรัสรู้เร็วพลัน